รู้เรื่องเลย พัดมาอีก ซื้อไม้เดียวรู้เรื่อง โอ้โห ตัวเออย่างสวย มาเต็มเพื่อน มาเต็ม ไปเลยเพื่อน เอายาวๆเพื่อน กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง 365 Channel วันนี้เราก็มาเล่นเกม Lucky Neko กันนะ มาวันนี้มีทุนน้อยทุนที่ 500 บาท จัดไปที่เบ็ด10แล้วกัน หมุนเอง มา ไปดิ คูณมาอีก คูณมาอีก มาเยอะๆเลยเพื่อน มา ตัว J โอ้ เลข10ก็ไม่มา ตัว J ก็ไม่มา คูณ2มา คูณ2เอาดิ มีอะไรต่อ ไม่มีเงียบไป เงียบกริบไป มาอีก มาอีกไหม ไม่มา มา6 บาท 6 บาทยังไงต่อ1 บาทอีก มา เท่าไหร่8 บาทนะ เงียบกริบ เราต้องวัดก่อน เราต้องวัดกับมันก่อน ขอกำไรก่อน มาคูณมาก่อนเลย คูณมาก่อนเลย10ไป ได้พัดต่อ เอาดิ เอาดี อะไรต่อ ซูชิเลข10ซูชิเลข10ไม่มาไม่เป็นไร ยังเหลืออีก8หมุนคูณ12ไปแล้ว จังหวะนี้ ตัว J เต็มระบบตัว K ต่อเลย โคม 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 โคมไม่ดิโคม เงียบกริบ มา คูณ14แล้ว ไม่ต้องคูณเยอะ ขอแตกพอ ขอแตกพอ ตัว J มา ตัว J ลงมา คูณมันเริ่มเยอะแล้วไง มันจะไม่แตกในประเด็นอะ ยังแจกอยู่ ขอตัว K ตัวเลข10ขออะไรก็ได้ ขอตัว K เลข10ตัว K เลข10 <coughs> ตัว K เลข10ตัว A ได้อยู่ โอ้โห มา ตัว K เลข10ไม่มาไม่เป็นไร แต่ก็ได้อยู่นะ แมว แมวเหมียว มันน่าจะเงียบแล้วแหละมันจะแจกแต่ตัวคูณแล้วจังหวะนี้เนี่ย คูณ30แล้วไงความหมาย ยังมาอยู่ ตัวเจต่อไปดิ ขอเลข10ขอเลข10ช่องแรกมา โอ้โห เซ็งเลยเป็นเซ็งเลย เข้าอีกเหรอเข้าอีกเหรอเข้าอีกไหมเข้าไหมเข้าโอ้โหมา10หมุน มาอีก10หมุนมาอีก10หมุนตอนนี้คูณ40แล้วนะ ตอนนี้คูณ40แล้วนะ มาอีก10หมุนจะให้ไหม มาคูณ40ไปเอาดิเอาดิ เลิกเลิกเลิกหมดนี่เลิกค่ะ ได้และกำไรมาเน้นๆและ ทุนน้อยแต่100 เปอร์บอกแล้ว44ไปแล้วคูณ44ไปแล้ว โอ้อย่าเพิ่งดิขอไหลก่อนขอไหลตัวน้อยๆก็ได้นี่แหละ สวยงามเท่าไหร่เพื่อนโอ้โหมาดิมาดิก็มาดิ ก็มาดิ จัดไป จัดไปซื้อไม้เดียวรู้เรื่องเลย พัดมาอีกซื้อไม้เดียวรู้เรื่องโอ้โหตัวเองอย่างสวย มาเต็มเพื่อนมาเต็มไปเลยเพื่อนเอายาวๆเพื่อน โอ้โหไม้นี้คือสุดๆเหลืออีก4หมุนตอนนี้คูณ52แล้วนะ เอาดิ มาดิมีอะไรต่อไหม มา อีก3หมุนเนี่ยอีก3หมุนเนี่ย ไม่ต้องเยอะก็ได้ขอแค่แตกโอ้โหตัวคูณมาอย่างเยอะเลยตอนนี้ ได้พัดอยู่ ยังไงก็ได้กำไร ยังไงก็ได้กำไรหมุนสุดท้ายท้ายสุด ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูขอกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาเม้นมาพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆมาพอเลยวันนี้เราพอเลย จัดไปพอดีกว่านะคะวันนี้ทุนที่500ได้กลับมา 4,000 กว่าบาท สุดยอดจริงๆวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะจะได้ชมคลิปต่อๆไปกันนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ